ไปดูเรื่องไทยกัมพูชาครับ วันนี้เมื่อวานนี้คุณมาเน็ต เดินทางไปถึง สหรัฐอเมริกาเรียบร้อยนะครับแล้วก็เตรียมที่จะร่วมประชุม Board of Peace ครับกับโดนัลด์ทรัมป์ในวันที่สิบเก้า แล้วก็รอยเตอร์ก็ไปสัมภาษณ์พิเศษนะครับ ก็สิ่งที่คุณมาเน็ตย้ำ ระหว่างการให้สัมภาษณ์สื่อก็เป็นการสัมภาษณ์สื่อตะวันตกครั้งแรกหลังจากเดินทางไปถึงนะครับ สิ่งที่คุณมาเน็ตย้ำเนี่ย ก็บอกว่า กัมพูชานั้น เป็นชาติที่รักสงบนะครับรักสันติ ไม่นิยมการใช้ความรุนแรง แล้วก็สร้างภาพให้เห็นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพจากรอยเตอร์นะครับอย่ามาฟ้องนะ อันนี้ก็ดึงมาจาก
เอ่อให้เครดิตแล้วนะให้เครดิตครับ
ให้เครดิตเพราะว่ารอยเตอร์ก็สัมภาษณ์แล้วก็คุณมาเน็ตนี่ก็ชี้แจงเลยครับ ว่าสถานการณ์ตอนนี้แม้มีการหยุดยิงไปแล้วแต่ไทยก็ละเมิด ข้อตกลงหยุดยิง ละเมิดอธิปไตยกัมพูชาส่งทหารเข้าไปยึดดินแดนของกัมพูชา แม้กระทั่งเส้นเขตแดนที่ไทยยึดครองยึดถืออยู่ก็ล้ำเข้ามาในเขตของกัมพูชานะครับรวมถึงการเอาตู้คอนเทนเนอร์ เอาลวดหนามนะครับไปวางปิดแนวชายแดนส่งผลกระทบอย่างมากต่อคนกัมพูชาร่วมเกือบแสนกว่าคนเนี่ยนะครับที่ไม่สามารถกลับบ้านเข้าไปอยู่ในพื้นที่ได้เพราะว่าถูกทหารไทยกีดกัน แล้วก็เรียกร้องครับบอกว่าจะต้องมีการ รีบประชุม เจ บี ซี ครับ คือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมซึ่งประเด็นนี้เนี่ยนายกอนุทินท่านศรีศักดิ์วงเกตแก้วก็ย้ำมาตลอดนะครับว่ารัฐบาลอยู่ระหว่างการเลือกตั้งเมื่อยังไม่เลือกตั้งเนี่ยครับไอการประชุม เจ บี ซี เนี่ยมันก็ไม่น่าเป็นเรื่องที่เป็นไปได้เลย แล้วถ้าดูกรอบเวลานะครับสามารถตั้งรัฐบาลได้เนี่ยคาดว่าภายในเดือนพฤษภาคมนะครับการประชุม เจ บี ซี เนี่ยก็น่าจะเกิดในช่วงนั้นแต่ว่าขณะนี้ทางกัมพูชาเองก็พยายามสร้างภาพให้เห็นว่ากัมพูชานั้นเป็นเหยื่อครับ เป็นเหยื่อเป็นวิกติมนะครับของสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น แล้วไม่เคยพูดถึงเลยนะครับว่าที่ทหารไทยนั้นเหยียบกับระเบิดขาขาดไปสิบสองขาเนี่ยมันมาจากทุ่นระเบิด ที่กัมพูชาเนี่ยเขาวางทำร้ายทหารไทยอันนี้ก็เป็นข้อกล่าวหาที่ฝ่ายไทยเรายืนในเรื่องนี้ตลอดนะครับแล้วก็ คณะผู้สังเกตการอาเซียนเนี่ยก็รับทราบข้อมูลเหล่านี้ดีนะครับเพราะว่ามีการเอาทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู ที่ทางกัมพูชาได้จากรัสเซียเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กว่าๆเนี่ยครับยังเก็บไว้ แล้วก็มาใช้ในส่วนของการปฏิบัติการทางการทหาร แล้วก็คุณมาเน็ตให้สัมภาษณ์รอยเตอร์ก็ตั้งความคาดหวังครับว่าการประชุม เจ บี ซี ที่จะมีขึ้นเนี่ยครับก็จะนำไปสู่การแก้ปัญหาใน พื้นที่ชายแดนระหว่างสองประเทศนะครับในขณะที่ทางกองทัพเองก็ชี้แจงมาตลอดครับว่าการที่กัมพูชากล่าวหาว่าเราลุกล้ำเนี่ยครับข้อเท็จจริงก็คือการดำเนินการของทหารไทยนะครับตลอดช่วงที่ผ่านมานั้นก็อยู่ใน เขตแดนของฝ่ายไทยคอนเทนเนอร์ที่ไปวางนะครับรั้วลวดหนามที่ไปวางเนี่ยก็ล้วนอยู่ในแนวเขตเลือกตั้งไอ้เขต เขตชายแดน
ครับ
ที่ทางฝ่ายฝั่งไทย ตามเส้นที่กำหนดไว้นะครับเพราะนั้นก็เป็นประเด็นที่ก็คงต้องไปจบที่ เจ พี ซี ครับแต่ว่าฮุนมาเน็ตเองก็พยายามที่จะเอาเรื่องนี้นะครับไปโพลนาเวทีสากลเวลาเดินทางไปเที่ยวนี้หลังจากจบจากอเมริกาก็จะไปยุโรปนะครับและเข้าใจว่าที่ยุโรปเองจะมีการประชุมกันก็คงจะพูดในเรื่องของปัญหาพิพาทชายแดนไทยกัมพูชานี่แหละครับว่ากัมพูชาเป็นเหยื่อ ถูกไทยรังแกถูกไทยกลั่นแกล้งถูกไทยใช้กำลัง บุกรุกยึดดินแดนนะครับอันนี้ก็เป็นความพยายามในการของผู้นำกัมพูชาที่จะให้เห็นว่าให้ประชาคมโลกเห็นว่า กัมพูชานั้นถูกไทย รังแกนะ
ครับ
ยึดดินแดนลุกล้ำอธิปไตยครับ
ครับเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อยู่
ก็ เล่นบทเหยื่อเป็นประจำนะฮะ นะครับเอาละครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับได้เข้ามาช่วยกันนะ Fake News Cambodia นะจากคุณชัดชัยนะครับชัดชัย อ่า อ่า แล้วก็
ก็มีคนตั้งข้อสังเกตจะมีรบรอบสามกับเขมร
ครับ อืม
ผมเชื่อว่าไม่มีครับเออนะ คือผมก็มองสวนนะครับเพราะว่าจะมีรอบสามเนี่ยคือตอนที่มีรอบสองเนี่ยยังไงก็ต้องมี เพราะว่าเราไม่ยอมครับ มันยึดตาควายไปเนี่ยยังไงเราต้องเอาคืนนะครับ แล้วรอบสองเกิดขึ้นเนี่ยเราเคลียร์พื้นที่หมดเลยเรายึดเนินสำคัญมาได้หมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะมีรอบสามเนี่ยถามว่ากัมพูชามีรอบสามเพื่อที่จะไปไหนครับจะมายึดอะไร เป็นไปไม่ได้นะครับเว้นแต่ว่าจะมีรอบสามให้เกิดสถานการณ์นะครับแล้วก็มีการสู้รบยืดเยื้อแล้วก็ร้องขอให้ ยู เอ็น เข้ามาซึ่ง ยู เอ็น เขาก็ปฏิเสธนะครับเคยเขาเคยไปร้อง ยู เอ็น แล้วคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยเขาก็มองว่าเป็นปัญหาพิพาทซึ่งสองประเทศก็ต้องไปว่ากันนะครับประเด็นแล้วก็ ฮุนมาเน็ตไปเที่ยวนี้เขาก็ยืนยันนะครับว่า ยึด สันติวิธีไม่นิยมใช้ความรุนแรงอะไรประมาณนี้นะครับก็คือให้เห็นว่าไทยนี่เป็นฝ่ายที่
ครับ อืมนะ ลุกรานใช่ไหมอืมฮะ
ใช้ความรุนแรงใช้กำลังทหารเข้าไปยึดครองแต่ดูรอบสามเนี่ยที่บอกว่าไม่น่าเกิดขึ้นก็เพราะว่าศักยภาพของเขมรเนี่ยไม่มีทางที่จะยึดปราสาทตาควายคืน
ครับ อืม ครับ
ยึดภูมะเขือคืนยึดเนินห้าร้อยเนินหกเจ็ดเจ็ดที่ช่องอานมาเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นถ้าป่วนอีกรอบนึงเนี่ยโดนจัดหนักแน่นอนอันนี้ก็เป็นมุมมองที่ผมมองจากสถานการณ์ตรงนั้นแต่ว่าในโลกโซเชียลนะครับโอ้โหปั่นกันครับทหารเขมรยั่วยุแต่ว่าผมว่าเขาก็ต้องระมัดระวังเพื่อที่จะไม่ให้มัน ไปสู่การสู้รบกันรอบที่สามครับ
ครับ เอาละครับ เอ่อมีคนที่ถามว่าการจัดตัวไอ้บอร์ดที่ว่านี้ของอเมริกาเนี่ยเขาจัดเพื่อให้ กัมพูชาไปแสดงบทบาทป่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะมันมีมาก่อน
คือโดนัลด์ทรัมป์นี่เขาเชิญทั่วโลก นะครับเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยต้องการมีบทบาทในการที่จะไป ฟื้นฟู ที่กาซานะครับเพราะกาซานี่ต้องบอกว่า วิบัติหายนะเลยครับ สงครามที่เกิดขึ้นนี่ทำลายอย่างย่อยยับแล้วก็ทรัมป์เขาก็มีแผนตรงนี้เขาก็เลยตั้งไอ้คำว่า Board of Peace ขึ้นมานะครับแล้วก็ดึงประเทศที่มีมั่งคั่งทางเศรษฐกิจชาติอาหรับนะครับให้เข้ามาเพื่อที่จะระดมทุนแล้วก็ใช้เงินทุนที่มีในการบูรณะฟื้นฟูกาซานะครับรวมถึงแผนที่จะให้มีการด้านความมั่นคงทำยังไงที่จะให้ทาง
ครับ
ทางฝั่งอิสราเอลนะครับสบายใจมั่นใจว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่ฮามาสบุกข้ามเขตแดนเข้าไปสังหารก็เลยเป็นที่มาของ Board of Peace ครับ ฮุนมาเน็ตก็เลยใช้โอกาสตรงนี้แหละครับที่จะเข้าไปแล้วก็บินไปร่วมเพราะว่าวันที่สิบเก้านั้นจะเป็นการประชุมครั้งแรกของ Board of Peace ที่ว่าครับแล้วก็คงจะเปิดเวทีให้ผู้นำทั่วโลกที่ไปเนี่ยครับแสดงวิสัยทัศน์แน่นอนครับฮุนมาเน็ตเขาก็ต้องโจมตีไทยแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์แต่ต้องไม่ลืมนะครับความสัมพันธ์เรากับกัมพูชาปัญหาเรื่องเขตแดนเนี่ย
ครับ
เป็นหน้าที่ของ เจ บี ซี ครับถ้ามาเข้าช่องนี้เนี่ยก็คุยกันครับคุณอย่าไปกล่าวหาในพื้นที่ทั่วโลกเพราะว่ามันมีช่องทางในการแก้ปัญหาอยู่แล้วซึ่งฮุนเซนเนี่ยเคยปฏิเสธช่องทางนี้นะครับจำได้นะครับช่วงปลายเดือนพฤษภาคมต้นมิถุนายน ฮุนเซนเป็นคนพูดเองว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยมันไม่มีความหมายแล้วมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้ต้องไปศาลโลก
อืม
ผมก็พูดประเด็นนี้ตลอดนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยครับได้เห็นว่านี่คือสิ่งที่กัมพูชาเนี่ยเขาวางไว้แต่แรกต้องการไปศาลโลกจนวันนี้เขายังไม่ได้ร้องศาลโลกนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ต้องเดินสายนะครับ
ครับ
ชี้แจงเล่นบท ถูกกระทำ
เหยื่อ <laughs> ครับ
นะ
อ่ะ